ดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องของแก้มบุ๋มที่กำลังเป็นประเด็นเนาะ จริงๆอ่ะหนูก็เข้าข้างแก้มบุ๋มนะที่เขาพูดบอกว่า เหมือนกับว่ามันมีคนถามว่าทำไมแก้มบุ๋มอ่ะไม่ได้แสดงหนังแล้วไม่ได้รับแสดงพวกละครพวกอีหยังแล้วอยู่ๆก็หายไปจากหน้าจอ เราก็งงเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนแก้มบุ๋มกำลังเริ่มมีชื่อเสียงแต่อยู่ๆหายไปทั้งๆที่ไม่ได้มีการแต่งงานหรือมีข่าวฉาวหรือมีเรื่องอะไรเลยที่หายไปแล้วมันอาจจะมีคนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะถามแก้มบุ๋มแล้วถามหลายๆเมนต์ เขาก็เลยออกมาตอบว่าเป็นเพราะมี นางเอกท่านหนึ่ง บล็อก เขาไม่ให้เขาได้รับเล่นละคร จากนั้นเขาก็เลยแบบว่าได้ถอนตัวออกจาก วงการนักแสดงเนาะแล้วก็แต่ยังติดสัญญาแล้วก็เลยโดนดองงาน ไม่สามารถรับงานอื่นๆได้หลังจากนั้นก็เลยเป็นการไลฟ์สดขายของขาย สัตว์เลี้ยงอย่างของเพิ่นนั่นแหละเนาะ จนในวันหนึ่งกลับมามีชื่อเสียงผ่านโลกออนไลน์ในการขายของออนไลน์เนาะ ผ่านกลับมาแล้ว ทีนี้ก็เลยได้พูดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนก็ไปตามสืบว่าใครใครใครตอนแรกก็ไม่มีใครรู้เลยนะว่าใคร อันนี้ก็คือติดตามอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร จนกระทั่งมันมีข่าวออกมาว่าเป็นสาวขวัญเนาะ ที่บอกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยเป็นสาวขวัญหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วทีนี้สาวขวัญก็เลยว่าเอาเกี่ยวอะไรกับเขานู่นนี่นั่น แล้วก็เหมือนกับว่ามัน เรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเลยเนาะเพราะว่าพอคนเริ่มจับสังเกตแล้วว่าเป็นใคร แต่จริงๆแก้มบุ๋มคงไม่ได้บอกว่าใครนะแล้วพอฝ่ายนี้ร้อนตัวแล้วฝ่ายนี้ไม่มีความสำนึกหรือไม่มีความอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเรื่องมันอาจจะนานแล้วแล้วก็ เป็นฝ่ายกระทำเขาแต่ก็ลืมอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะมันเป็นยังไงแต่ถ้าถามว่าในมุมมองของเราถ้าผู้จัดการจะเลือกระหว่างนางร้ายกับนางเอกเขาก็ต้องเลือกนางเอกก่อนอยู่ดีเพราะว่าเรตติ้งจะมาแรงไม่มาแรงขึ้นอยู่กับคู่พระนางมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แล้วทีนี้ คนเราอ่ะบางคนอ่ะมันก็จำฝังใจเพราะว่ามันเป็นการตัดทางตัดอาชีพ ของแก้มบุ๋มเขามีสิทธิ์ที่จะพูดต่อให้เรื่องที่จะผ่านมานั้นจะเป็นเรื่อง ใน1ปี2ปี3ปีหรือ10ปีถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องฝังใจและยังมีคนติดตามถามข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็จำเป็นต้องพูดเพราะว่ายังไงเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มี FC เยอะมีคนติดตามเยอะมีคนถามเยอะมีแฟนคลับมีอย่างเนี่ยเยอะแล้วก็มี นักข่าวมีรายการออกสัมภาษณ์เขาถามเขาเกี่ยวกับประเด็นนี้เขาก็จำเป็นต้องออกมาพูดไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาอยากออกมาพูดเรื่องเดิมๆเนาะแต่พอสาวขวัญเปิดมาแบบนี้แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่ว่าแก้มบุ๋มได้พูดขึ้นมาใน ในไลฟ์ว่า ประมาณว่าแบบว่า พูดได้ยังไงอย่างเงี้ยเสียมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าใช่นั่นแหละ น่าจะเป็นสาวขวัญจริงๆ แต่สำหรับแก้มบุ๋มเขาแค่ประมาณว่า เฮ้อผ่านมา10 ปีคุณไม่มีความสำนึกเลยเหรอว่าทำกับคนคนหนึ่งอ่ะ ทั้งที่เขาออกรายการไปตั้งหลายรายการที่บอกว่าเขาอ่ะต้องกินยาแก้ซึมเศร้าต้องโดนดองงานกี่ปีกี่ปีกว่าเขาจะฟื้นกลับมาเป็นแก้มบุ๋มในทุกวันนี้เนาะเขาก็อาจจะมีอารมณ์เสียในตอนนี้บ้าง คนเราอ่ะมันมีอารมณ์ขึ้นลงโกรธรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องธรรมดาถึงแม้ว่าเขาจะเป็น ดารานักแสดงก็ตามหลายคนตามแซะว่าเรื่องมันผ่านมาแล้ว ก็ใช่มันผ่านมาแล้ว แต่มันมีคนคอมเมนต์ถามเขาแล้วเขาตอบประเด็นนี้ พอตอบประเด็นนี้สื่อก็มาจับประเด็น จับประเด็นก็เลยเชิญเขาออกรายการ เขาก็เลยได้พูด แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการพูดซ้ำซ้ำซ้ำแล้วถ้าเกิดว่าสาวขวัญไม่ได้ออกมาตอบเรื่องนี้ มันก็ไม่ได้จับประเด็น หรือไม่ได้รู้เลยว่าคนที่แก้มบุ๋มพูดนั่นคือใคร เนาะอันนี้ก็ต้องให้ความ เป็นธรรมกับแก้มบุ๋มด้วย แล้วจริงๆอ่ะเนื้อในกับ character อ่ะมันก็ต่างกันนะ เพราะว่า ถ้าสมมติเนื้อในบางทีในกล้องอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นจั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 นนอกกล้องอาจจะเป็นคนดีดังปฏิบัติธรรม เรื่องนี้เราก็ไม่มีทางรู้เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลหน้ากล้องหลังกล้องมันไม่เหมือนกันค่ะ เนาะฝากไว้ให้คิด ถ้าทัวร์จะลงก็ แล้วแต่ก็นี่มันเป็นความคิดส่วนตัวมันเป็นช่องของหนูเองหนูอยากลง